ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์อนันทินีจิตจรุงพรนะคะ ก็ วันนี้อนันทินีจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของ Marketing สำหรับ Non Marketer ค่ะคือสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนรู้หรือไม่ได้ทำงาน Marketing มาก่อน ทีนี้เป็นยังไงมายังไงอาจารย์จึงมาเล่าเรื่องนี้ได้นะคะ ก็ที่นี่เริ่มงานแรกจากที่ Unilever ค่ะ เป็น Management Trainee ก็อยู่ฝ่าย Marketing มาตลอดเลยนะคะทำมาตั้งแต่เด็กเลย จาก Unilever นะคะทำตั้งแต่ Hair Care Product เนาะแล้วก็ย้ายไปทำ Skin Care นะคะ เป็นสินค้า ชื่อ Aviance นะคะ เสร็จแล้วก็ย้ายมาเป็นอีก category ใหม่เลยค่ะ ที่ Diageo ค่ะ คราวนี้ทำเรื่องเหล้าค่ะ โอ้ สนุกมากนะคะ ก็มีทั้ง Smirnoff มีทั้ง Johnnie Walker นะคะ ตอนที่ทำ Johnnie Walker ก็สนุกสุดๆ เพราะได้ทำหิมะตกในกรุงเทพด้วย ตอนนั้นทำ Johnnie Walker Red Label นะคะ เสร็จแล้วจาก เหล้านะคะ เราก็ย้ายไปทำที่เลค่ะ กับแกล้มพอดีเลยค่ะนะคะพอทำที่เลได้สักพักหนึ่งเลกับ Pepsi เป็นบริษัทเดียวกัน ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่ทีม regional team ของเครื่องดื่มของ Pepsi นะคะซึ่งคือ Pepsi Mirinda พวกนี้นะคะของ regional team นะคะ ก็ดูแลทั้งภาคพื้นเอเชียนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำงาน Marketing มาหลายที่นะคะ เพราะว่าจากที่ Pepsi เราก็ย้ายไปอีก category หนึ่งค่ะ คืออาหารหมานะคะ อยู่ Pedigree ทำงานที่ Pedigree เสร็จแล้วมีแอบไปช่วย งานการศึกษานิดนึงค่ะ ช่วยคุณเพชรโอสถานุเคราะห์นะคะทำที่ม.กรุงเทพค่ะทำ Marketing ให้ม.กรุงเทพนะคะ คือไม่ได้สอนนะคะ แต่ว่าทำการตลาดให้ก็ Creative University แบบนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ งานของ Consumer Product อีกครั้งนะคะ ที่สยาม Winery ก็คือดูแล Wine ดูแล Spy Wine Cooler จากนั้นก็เกิดอยากจะถ่ายทอดวิชาขึ้นมาแล้ว ทีนี้ทำงานประจำเนี่ยมันถ่ายทอดวิชาลำบากหมายความว่าเราไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา สอนหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็เลยออกมาทำงานอิสระค่ะ เป็นวิทยากรอิสระนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นวิทยากรทางด้านการตลาด แล้วก็การ presentation แล้วก็ภาพลักษณ์บุคลิก แล้วก็แบรนด์บุคคลด้วยค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะก็จะใช้ความรู้การตลาดที่ได้โอ้โหทำงานมาตลอด 20 ปีนะคะ มาถ่ายทอดให้พวกเราวันนี้นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ Course Marketing for Non-Marketer นะคะสำหรับคนที่มาไม่ได้เคยทำงาน Marketing มาก่อน ไม่รู้เรื่อง Marketing มาก่อนเลย วันนี้เราจะเรียนพื้นฐานของการตลาดกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่จะเล่าให้ฟังก่อนว่ามีกี่บทและมีอะไรบ้างเนาะโอเค เราจะเรียนกันทั้งหมด 10 บทนะคะ 10 หัวข้อนะคะ โดยหัวข้อแรกจะมาทำความเข้าใจกันว่า Marketing หรือว่าการตลาดเนี่ยคืออะไรนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเรียนกันเรื่องของ Product Innovation ค่ะ การ คิดค้นสินค้าหรือว่าบริการออกมานะคะ จากนั้นเรามาดูกันเรื่องจุดขายค่ะในบทที่ 3 นะคะ ส่วนบทที่ 4 จะมาคุยกันถึงเรื่องลูกค้าว่าเราจะเข้าใจเขาได้ยังไงนะคะ แล้วการเข้าใจลูกค้ามีความสำคัญยังไง มันต้องละเอียดแค่ไหนนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Research หลายคนสงสัยมากเลยเรื่อง Research ว่ามันจำเป็นแค่ไหนหรอ แล้วมันเชื่อได้แค่ไหนหรอที่ไปทำ Research มา มันคือ Survey ใช่ไหมไปถามให้ตอบใช่ไหมนะคะ เราจะมาหาคำตอบกันในบทที่ 5 นะคะ แล้วก็เข้าเรื่องใหญ่นะคะ เรื่องที่สนุกมากคือเรื่องของ Branding ในบทที่ 6 ค่ะ นี่ก็จะยาวไปเลยเนาะ พอ Branding เสร็จเราเรื่อง Branding เสร็จแล้ว เราก็ต้องเข้าใจเรื่องของการสื่อสารแบรนด์ว่ามีอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่โฆษณา แต่เป็นการสื่อสารองค์รวมทั้งหมด นี่จะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างและทำยังไงบ้างนะคะ จากนั้นค่ะเรื่องของราคาค่ะ ราคาถูกไม่ได้ทำให้ขายดีเสมอไปเนาะการลดราคาก็บางทีไม่ได้ทำให้ยอดขายขึ้นเสมอไป จะมาเข้าใจกลไกของราคาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เราจะเรียนรู้เรื่องของการสถานที่การขายเอาไปขายที่ไหนดี เพราะสถานที่การขายก็มีผลต่อแบรนด์ มีผลต่อยอดขายเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดเหมือนกันนะคะ สุดท้ายจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเรื่องของการวางกลยุทธ์การตลาดในบทที่ 10 ค่ะ